จ้า EP 2 นะคะ ป่านาน้ำค่ะ ตรงนู้นนะคะ ก็คือ ส่วนของสวนนะคะ หรือพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำนะคะ 2 บ่อ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อบัวนะคะ แล้วมุมนู้นจะเป็นคอกสัตว์นะคะมุมนู้นนะคะ ตอนนี้กำลังพัฒนา <laughs> นะคะ ฝั่งนี้นะคะคุณครูก็จะปลูกต้นไผ่นะคะ ต้นที่1นะคะ แล้วก็ต้นที่2คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ ต้นที่3ก็คือที่คุณครูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะล้อมนะคะบริเวณในการสร้างทำ บ้านนะคะ เป็นที่สถานพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตอนนี้นะคะแมคโครกำลัง ถม เพื่อที่จะให้สูงนะคะเป็นโคกนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่ขุดนั้นนะคะจะเป็นคลองล้อมรอบเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่นะคะ หรือวนตรงนี้นะคะ ปีหน้าหรือฝนหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ นะคะท่วมตลอดปีนั่นเอง อากาศก็จะเย็นสดชื่นสบายนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในการกำเนิด ป่านาน้ำของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า